สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับรายการรายงานสถานการณ์ด้านแรงงานนะครับ ที่สำคัญในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ด้านแรงงานของการเลิกจ้างนะครับ พบว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง ส่งผลให้ลูกจ้างถูกเลิกจ้างนะครับ ห้าร้อยสิบ คน เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมนะครับ พบว่ามีการเลิกจ้างลดลง เจ็ดสิบสอง แห่ง คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง นะครับ กิจการการผลิต สอง นะครับ กิจการขายส่งขายปลีก และ สาม นะครับ คือกิจการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้านะครับ ถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ จากสำนักงานประกันสังคมพบว่านะครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับจำนวน สองแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ แบ่งเป็นกรณีเลิกจ้างจำนวน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ สิ้นสุดสัญญาจ้างจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ราย และลาออกจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย รายนะครับ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนธันวาคมนะครับ มีผู้ขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ ลดลงนะครับ คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าสอง นะครับในส่วนของสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม สอง แห่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสองสาม โดยทำให้เกิดการจ้างงานจำนวน สองพันเก้าร้อยสิบหก คน ในขณะเดียวกันนั้นนะครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน หกสิบห้า แห่ง ลดลงจากเดือนมกราคม เก้า แห่ง และส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนซึ่งลดลงจากเดือนมกราคม สองพันห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่เก้า ทั้งนี้นะครับ ในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการรวม สามร้อยสาม แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสอง คน ในขณะที่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่รวม เก้าร้อยสี่ แห่ง ส่งผลให้มีการจ้างงาน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่ยังคงมีจำนวนสูงกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการ เมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่จดทะเบียนใหม่ มีเกือบ สาม เท่า ของโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการ รวมเกิดการจ้างงานมากกว่า สอง เท่า ของการขอเลิกกิจการด้วย ถัดมานะครับในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวนะครับตามมาตรา เจ็ดสิบห้า นะครับแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับพบว่านะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด แห่งนะครับ จำนวนวันที่หยุดกิจการนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ วันนะครับส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย คนนะครับแบ่งเป็นสองกรณีกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วนจำนวน ห้าสิบเก้า แห่งนะครับ จำนวนวันที่หยุดนะครับกิจการ หนึ่งพันหก วันนะครับมีลูกจ้างได้รับผลกระทบ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ ในกรณีที่สองนะครับกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดนะครับจำนวน สิบเก้า แห่ง จำนวนวันหยุดกิจการนะครับ ห้าร้อยสิบสี่ วันนะครับ มีลูกจ้างได้รับผลกระทบ สามพันเจ็ดสิบสาม คนนะครับ ประเภทกิจการที่ขอหยุดกิจการชั่วคราวนะครับสูงสุด สาม อันดับแรก อันดับหนึ่งนะครับคือกิจการการผลิต อันดับสองนะครับกิจการการบริหารและกิจกรรมสนับสนุน และอันดับสามนะครับคือการขายส่งขายปลีกนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี จังหวัดอยุธยานะครับและระยองนะครับ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบพบว่าจำนวนสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวในเดือนกุมภาพันธ์มีจำนวนลดลงจากเดือนมกราคมนะครับจำนวน สามสิบเอ็ด แห่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับมาต่อกันที่สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์นะครับจากการเก็บข้อมูลในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน สิบหก แห่งนะครับมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้อง แปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ในส่วนของข้อพิพาทแรงงานนะครับพบว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น สี่ แห่งนะครับ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงาน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ สำหรับข้อขัดแย้งพบว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น สาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้ง สองพันสามร้อยหกสิบห้า คน ทั้งนี้พบว่ามีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน สิบหก แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินโดยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท โดยเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับพบว่าในเดือนกุมภาพันธ์มีข้อเรียกร้องเพิ่มขึ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ ข้อพิพาทแรงงานเพิ่มขึ้นร้อยละ สามร้อย นะครับ ข้อขัดแย้งด้านแรงงานลดลงร้อยละ หกสิบสองจุดห้า นะครับและข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างงานลดลงร้อยละ ห้าสิบหกจุดเจ็ดหก นะครับนอกจากนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้มี รับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้นะครับตามมาตรา ยี่สิบห้า นะครับแห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับจำนวน สอง กรณีนะครับมีลูกจ้างเกี่ยวข้อง สามร้อยเจ็ดสิบหก คน จากสถานประกอบกิจการ สอง แห่งนะครับ มีการถอนข้อพิพาทแรงงานจำนวน หนึ่ง กรณี ลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน สิบสอง คน จากสถานประกอบกิจการ หนึ่ง แห่งนะครับ และมีการชี้ขาดจำนวน สอง กรณี ลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คน จากสถานประกอบกิจการ สอง แห่งนะครับ ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินโดยประมาณ สิบสอง ล้านบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสถานการณ์การยื่นคำร้องนะครับ กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับ ฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ พบว่านะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีนายจ้างยื่นคำร้อง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ กับคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน สาม แห่งนะครับ และมีลูกจ้างได้รับผลกระทบนะครับจำนวน หก คนนะครับ และมีคำสั่งให้นายจ้าง หนึ่ง แห่งนะครับ จ่ายค่าชดเชยและค่าชดเชยพิเศษนะครับ แทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวนเงินนะครับ สองแสนหกพัน บาทนะครับ มีลูกจ้างเกี่ยวข้อง สาม คน ทั้งนี้มีเรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณาของคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน เจ็ด แห่งนะครับ ลูกจ้างเกี่ยวข้องทั้งสิ้นจำนวน หกสิบสาม คนนะครับ มาต่อกันที่สถานการณ์การใช้สิทธิกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท สิบเก้า สตางค์นะครับ โดยแบ่งออกเป็นกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีค่าชดเชยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สิบสี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ กรณีที่สองนะครับ กรณีอื่นนะครับ นอกจากค่าชดเชยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันยี่สิบเจ็ด บาท สิบเก้า สตางค์นะครับ และสุดท้ายในส่วนของสถานการณ์การช่วยเหลือลูกจ้างนะครับ จากกรณีที่ลูกจ้างยื่นคำร้องขอให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ เป็นทนายความฟ้องคดีหรือแก้ต่างคดีให้นะครับ ตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องงานทนายความรับฟ้องคดีนะครับจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คดี ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน และมีจำนวนเงินทุนทรัพย์เป็นเงิน แปดสิบห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคดีที่กรมดำเนินการเสร็จจนถึงคดีถึงที่สุดนะครับจำนวน ห้าสิบ คดี ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบ คน และมีทุนทรัพย์เป็นเงิน หกล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรายงานสถานการณ์ ด้านแรงงานในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรายการสถานการณ์ด้านแรงงานประจำเดือนได้นะครับ ทางช่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน